ภายในราชอาณาจักรประธานในพิธี กับผมพันเอกชาญวิทย์ สุขสำราญผู้อำนวยการส่วนงานป้องกันและแก้ไขปัญหาอาชญากรรมข้ามชาติศูนย์ประสานการปฏิบัติที่สามกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างยิ่งที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการฝึกอบรมโครงการเสริมสร้างความตระหนักรู้ด้านอาชญากรรมข้ามชาติในวันนี้ ศูนย์ประสานการปฏิบัติที่สามกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร ร่วมกับ กองกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดน่าน ได้จัดให้มีการอบรมในการสอบสถานการณ์และคุกคามในด้านอาชญากรรมข้ามชาติให้มีความพร้อมอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด ผู้เข้ารับการอบรมครั้งนี้เป็นข้าราชการที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคง ภายในกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดน่านประกอบด้วยข้าราชการพลเรือนทหาร ตำรวจจำนวนหนึ่งร้อยสี่นาย ซึ่งได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีและพร้อมเพรียงอยู่ณห้องประชุมแห่งนี้แล้วในโอกาสนี้ผมขอเรียนเชิญรองผู้อำนวยการศูนย์ประสานการปฏิบัติที่สามกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรประธานในพิธีกรุณาให้เกียรติกล่าวเปิดการอบรมโครงการเสริมสร้างความตระหนักรู้ด้านอาชญากรรมข้ามชาติและกรุณากล่าวให้โอวาท แก่ผู้เข้ารับการอบรมครับ
ท่านผู้แทน รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดน่าน ท่านปลัดอำเภอ จังหวัดน่านครับ เพื่อนข้าราชการครับท่านผู้มีเกียรติ ที่เคารพรักทุกท่าน วันนี้กับผมรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้มีโอกาสมา เป็นประธานในการเปิดการอบรมในวันนี้นะครับ เรื่องของ อาชญากรรมข้ามชาติ นะครับอาจจะ บ่อยๆนะครับข่าวทีวีนะครับ มีการ ถูกหลอกลวงนะครับนะถูกหลอกลวงถูกต้มตุ๋น นะมีแก๊งต่างๆมากมาย นะครับ อันนี้เราคงเห็นได้ว่า ส่วนหนึ่งนะครับอาชญากรรม ประเภทนี้ขยายตัวขึ้นเพราะว่า สถานการณ์โควิด สิบเก้า นะทำให้การ เดินทางลำบากนะครับในขณะเดียวกันเดี๋ยวสักครู่เราจะมี วิดีโอนะครับนะเป็น วิดีโอที่กล่าวถึงภาพรวมของกอรมน นะครับว่ากอรมนทำอะไรบ้างนะครับนะซึ่งโดยคร่าวๆเนี่ยเรามีศูนย์อยู่ทั้งหมดห้าศูนย์นะครับผมขอตั้งจิตอธิษฐานอาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนะครับ คุณพระศรีรัตนตรัยนะครับ พระบารมีอันแผ่ไพศาล แห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระราชินีนะครับได้โปรดดลบันดาลพระราชทานพรให้ทุกท่านที่เข้ารับ การอบรมในวันนี้ ครอบครัวนะครับ จงประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์มีความเจริญก้าวหน้า ในชีวิตรับราชการและส่วนตัวยิ่งยิ่งขึ้นไปครับบัดนี้ ได้เวลาสมควรแล้วผมขอเปิด การฝึกอบรมโครงการเสริมสร้างความตระหนักรู้ ปลูกจิตสำนึกในการเฝ้าระวังติดตามและตรวจสอบสถานการณ์ด้านอาชญากรรมข้ามชาติณบัดนี้ครับ
ครับลำดับต่อไปครับจะเป็น วิดีทัศน์นะครับผลงานของกรมนนะครับ ทั้งทั้งทั้งหมดนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมานะครับ วิดีโอนี้ก็ฉายให้กับ นายกรัฐมนตรีนะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแล้วก็หัวหน้าส่วนราชการนะครับครม.แล้วก็ผู้ว่าราชการ
ปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ มุ่งเน้นให้ทุกกลุ่มทุกฝ่ายในพื้นที่เข้ามามีส่วนร่วมในกระบวนการเสริมสร้างสันติสุขร่วมสร้างสภาวะที่เกื้อกูลต่อการพูดคุยเพื่อสันติสุขและร่วมพัฒนาพื้นที่